ก็กราบบูชาพระรัตนตรัย กราบบูชาครูบาอาจารย์ ตั้งแต่หลวงพ่อเทียนหลวงพ่อคำเขียน ถวายความเคารพมายังอาจารย์วัฒนชัย พระอาจารย์สุรินทร์ พระอาจารย์ตุ้ม พันเต เพื่อนสาธมิก เจริญพรมายังแม่ชี แล้วก็อุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน <coughs> ก็นั่งกันตามปกติเนาะวันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตรงกับวันขึ้น เจ็ดค่ำเดือนสี่ นะพรุ่งนี้ก็เป็นวันพระ อาทิตย์หน้าวันพุธก็ตรงกับวันมาฆบูชาพอดี นะก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของชาวพุทธเรา <coughs> สำหรับวันนี้นะพวกเราก็มาร่วมกัน นะไหว้พระสวดมนต์ นะเป็นกิจวัตรประจำวันนะของการ อยู่วัดป่าสุคะโต นะเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะเราก็ได้พบกับอากาศที่มันแปรปรวน นะมีฝนตกมี อากาศร้อน นะแต่วันนี้ก็สงบนิ่งนะอากาศสงบนิ่ง นะถ้าเราสังเกตดูให้ดีเนี่ยนะอากาศมันแปรปรวนเนี่ยบางทีอารมณ์เราก็ปรวนแปรไปด้วย แต่สุดท้ายเนี่ยธรรมชาติมันก็กลับคืนสู่ความเป็นปกตินะซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจนะ เราดูอากาศแล้วก็มาดูอารมณ์ นะอารมณ์ของคนเราเนี่ย มันจะแปรปรวนมันจะปรวนแปรมันจะเปลี่ยนแปลงอะไรไปนะสุดท้ายมันก็กลับมาสู่ความเป็นปกติ นะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตดู ธรรมชาติข้างนอกก็ดีธรรมชาติข้างในก็ดีนะมันมี ลักษณะอาการคล้ายกันนะก็คือ จะเกิดการ เปลี่ยนแปลงแปรปรวน แล้วสุดท้ายมันก็กลับมาปกตินะซึ่งตรงนี้เนี่ย เป็น ธรรมชาติเนาะที่เรา สามารถจะสังเกตนะหรือสามารถที่จะเห็นได้เรียนรู้ได้ ถ้าเรา <coughs> มีสติ นะมีความรู้สึกตัว ส่วนใหญ่ที่เราไม่ปกตินะหรือเราเป็นทุกข์ส่วนใหญ่ก็เกิดจากการที่เรา หลง นะหลงไปในอารมณ์หลงไปในอากาศหลงไปในอาการต่างๆนะที่มันเกิดขึ้น ความหลงนั้นเพราะว่าเราไปยึดไปติด นะเราอยากจะให้เป็นอย่างใจเรา เช่นฝนตกเราไม่อยากให้ฝนมันตกนะแดดมันร้อนเราไม่อยากให้แดดมันร้อน นะหรือว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นก็เหมือนกัน เราไม่อยากจะ ให้มันมี อารมณ์โกรธนะเราไม่อยากให้มันคิดมากนะ เราอยากจะมีความสุข อยากจะมีความสงบ นะเราไม่อยากจะให้มันฟุ้งซ่านนะ อันนี้คือความที่เราไม่รู้ เมื่อไม่รู้มันก็เกิดความ เข้าใจผิด <coughs> ไม่รู้ธรรมชาตินะของ กายก็ดีของใจก็ดี หรือของสิ่งแวดล้อมต่างๆก็ดีนะนี่ก็เกิดจากการที่เรา หลงเราไม่รู้ ไม่รู้ความจริงของธรรมชาตินะที่มันมีการแปรปรวนเปลี่ยนแปลง และไม่ได้อยู่ใน อำนาจของเรา เขาเป็นของเขาอย่างนั้น เป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาของเขาอย่างนั้น นะมีเกิดขึ้นมีเปลี่ยนแปลง นะแล้วก็มีดับไปนะเรียกว่าเกิดแก่เจ็บตายนั่นเองนะถ้าจะพูดกันภาษาธรรมดาธรรมดา นะการเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเราไม่ได้หมายแค่ร่างกาย หรือชีวิตเท่านั้นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในกฎนี้หมด เกิดแก่เจ็บตายหรือว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าเราได้ <coughs> ใช้สติ สัมปชัญญะนะคือความรู้สึกตัว นะที่เราได้ฝึกฝน นะเอาตัวนี้มาสังเกตมาดู นะเราก็จะไม่หลงนะไม่หลงไปในความ ไม่แน่นอน ไม่ได้หลงไปในความที่มันทนได้ยากนะ คือหลงเพราะว่าเราอยากให้มันเป็นอย่างใจเรา นะอย่างอยากให้มันสุขให้มันสงบ ไม่ต้องคิดอะไร อยากให้มันสบายนะไม่ต้องมีความทุกข์นะซึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ เอ่อเราพยายามนะที่จะไปสร้างขึ้นมา หรือพยายามไปยึดไปถือให้มันเป็นอย่างนั้น ธรรมชาติเขาบอกเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นเขาเป็นของเขา เรามีหน้าที่อย่างเดียวคือปรับ กายใจของเรานะหรือว่า รับรู้ความจริงเหล่านี้ แล้วก็วางใจ ธรรมดาธรรมดา นะไม่ต้องไปยุ่งกับเขา กลไก หรือความเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นไปเองของเขาอย่างนั้นเอง เราอย่าเข้าไปยุ่งนะเราเพียงแต่ดูรู้เห็นมัน นะแล้วก็ไม่เข้าไปเป็นกับมัน นะมันจะร้อนมันจะหนาวเราก็รู้นะเราก็หาทางป้องกัน หนาวเราก็เอาผ้ามาห่มใส่เสื้อให้อุ่น ร้อนนะเราก็ใช้ผ้าที่บางลง นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่เราจะปรับตัวปรับใจนะให้มันสอดคล้องกลมกลืนกับธรรมชาติ นะที่แปรปรวนเปลี่ยนแปลง นะอยู่ตลอดเวลา อารมณ์ของคนเราก็เหมือนกัน มันก็มีการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆ บางทีมันก็สงบนิ่งสบายนะ แต่บางครั้งมันก็วุ่นวายใจ บางครั้งมันก็ฟุ้งซ่าน นะ สับสนวุ่นวาย หนักอกหนักใจ นะ สิ่งเหล่านี้ มัน ในแต่ละวันในแต่ละขณะของชีวิตเนี่ย นะ มันจะมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ อากาศกับอารมณ์ก็เหมือนกันเลยนะ เราเพียงแต่ว่าให้รู้เท่าทันกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วปรับตัวปรับใจให้สอดคล้องกลมกลืน กับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ต้องไป คาดหวัง ไม่ต้องไปกะเกณฑ์ ให้อย่างใจที่เรานึกคิดหรือเราต้องการ นะ เวลามันร้อนเราก็อยากจะให้มันเย็น เวลามันหนาวเราก็อยากจะให้มันอุ่น อันนั้นมันผิดธรรมชาติไปละ เพราะฉะนั้นตัว ความหลง ความหลง ความไม่รู้นี่แหละนะ ที่ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมานะ ทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นมา ทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมา ทีนี้เมื่อเรามีสตินะ มีสติสัมปชัญญะนะ รู้ความจริงนะ ของสิ่งต่างๆแล้ว เราก็วางใจ นะ เราก็อ๋อมันเป็นอย่างนั้นเองนะ เราก็วางใจนะ ไม่ต้องไปกะเกณฑ์ ไม่ต้องไปหวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นชีวิตที่กลมกลืนกับธรรมชาติ นะ เป็นชีวิตที่กลมกลืนกับความเป็นจริง นะ ซึ่งตรงนี้นะ ก็จะทำให้ ชีวิตของเรานั้นมีสันติสุข นะ มีความเป็นปกติสุข นะ ซึ่งตรงนี้ก็เกิดจากการที่เราอาศัยนะ สติสัมปชัญญะนะ ที่มีอยู่แล้วนะ ที่เราฝึกฝน สติสัมปชัญญะที่มีอยู่เดิมนะ เป็นสติสัมปชัญญะตามสัญชาตญาณ อาจจะไม่เพียงพอนะ เราจำเป็นที่ต้องฝึกนะ ให้มันมีความฉับไว ให้มันรู้เท่ารู้ทัน นะ กับความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากการที่เรา <coughs> อาศัยความรู้สึกตัวนะ เป็น เป็นตาในนะ เข้าไปสัมผัสเข้าไปดู ไม่ได้ใช้ความคิด นะ อย่าไปคิดรู้นะ อย่าไปคิด อย่าไปกะเกณฑ์ว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้น จะต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าเราใช้ความคิดเนี่ย <coughs> มันก็จะเข้าใจ ไม่ได้นะ หรือบางทีก็จะไปเข้าใจ <coughs> เป็นอย่างอื่นไป นะ เพราะนั้นเราอาศัยความรู้สึกตัวนะ ที่เรียกว่าสติสัมปชัญญะนี่แหละนะ เป็นเครื่องมือ นะ ในการที่จะเห็นที่จะดู นะ ความจริงของธรรมชาตินะ ที่มันมีการแปรปรวนเปลี่ยนแปลง ทั้งธรรมชาติข้างนอกนะธรรมชาตินอกตัว แล้วก็ธรรมชาติในตัว นะซึ่ง อันเนี้ยมันเหมือนกันเลยนะทั้งข้างนอกทั้งข้างใน นะสุดท้ายเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามมันจะกลับมาสู่ความเป็นปกติ ไม่ว่าจะเป็นข้างนอกก็ดีไม่ว่าจะเป็นข้างในก็ดี อากาศอารมณ์ นะเหมือนกัน นะอันนี้ถ้าเราสังเกตดูให้ดี ถ้าอย่างนี้แล้วนะชีวิตเราก็จะกลมกลืนสอดคล้องนะไปกับธรรมชาติ นะที่มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลง นะซึ่งตรงนี้เราก็จะทำให้เราไม่ต้องไป <coughs> หนักเหนื่อยนะหรือว่าไป วุ่นวายใจนะกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นธรรมดานะมันเป็นสิ่งที่ แน่นอนเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ นะไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกนึกคิด นะหรือแม้แต่สังคม นะที่เราอยู่ร่วมกัน นะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องอาศัยนะสิ่งที่เราเรียกว่าความรู้สึกตัว รู้เนื้อรู้ตัว รู้เท่ารู้ทัน ความเปลี่ยนแปลงความแปรปรวนความไม่คงที่นะของสรรพสิ่งทั้งหลาย นะเมื่อเรารู้เท่าทันตรงนี้มันเป็นปัญญา เป็นปัญญาที่เกิดจากการเห็นความจริง ไม่ใช่ปัญญาที่เกิดจากการคิดนึกคาดเดากะเกณฑ์ นะซึ่งตรงนี้ นะต้องอาศัยทำบ่อยๆอาศัยสังเกตอาศัยเห็นบ่อยๆนะเราเห็นจากของหยาบๆไปก่อน นะจากกายที่เคลื่อนไหว นะ <coughs> จากกายที่ร้อนที่หนาวที่ปวดที่เมื่อย นะ จากกายที่ เอ่อ เย็นร้อนอ่อนแข็งนะหรือแม้แต่สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะภายในกายของเราหรือเมื่อกายไปสัมผัส นะกับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกลิ้นกาย นะสิ่งเหล่านี้เมื่อเราไปสัมผัสกับโลกนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาพเรื่องเสียง นะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเราไม่มีสติหรือมีสติไม่ทัน มันก็จะหลงนะหลงไปในรูปที่สวย เสียงที่เพราะ อาหารที่อร่อย นะสัมผัสที่นุ่มนิ่ม หลงแล้วมันติดใจนะแล้วมันอยากได้มันอยากให้อยู่ตลอดไป นะซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็เป็นความหลง นะเมื่อไม่ได้ดังใจก็ทุกข์ นะเสียอกเสียใจผิดหวัง นะสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เกิดขึ้นจากการที่เราไม่รู้เท่าทัน นะกับสิ่งที่เราไปสัมผัส นะที่ไปเกี่ยวข้อง นะเรียกว่าเราเข้าไปเกี่ยวข้องโดยไม่รู้ตัว นะหรือ รู้ตัวเหมือนกันแต่ว่ามันไม่รู้ทันนะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะต้องอาศัยความแยบคายนะในการที่จะไป เสพนะในการที่จะไปสัมผัสหรือไปเกี่ยวข้องนะกับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินเสียงนะหรือว่า ภาพต่างๆ แต่ตรงนี้ก็ไม่ได้หมายความว่า เราจะไม่รับรู้รสเลยนะ หรือเราจะไม่ปฏิเสธที่จะไม่ดูภาพสวยๆไม่ใช่ เราเห็นได้เราได้ยิน <coughs> แต่ว่าเรารู้เท่าทัน นะเรารู้เท่าทันกับสิ่งเหล่านี้และเราก็ไม่ได้หลงไปในสิ่งเหล่านี้ นะรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นแหละ อาหารมันก็อร่อยไม่ใช่ไม่อร่อยเสียงเพลงมันเพราะ ภาพที่สวยมันก็สวย แต่ใจของเราไม่ได้ไปเกาะไปยึดไปติดไปกะเกณฑ์ว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นตลอดไป เหมือนเรารับทานอาหารเนี่ย อาหารมันอร่อยแต่เราเคี้ยวไปนานๆเนี่ยมันก็จะจืดนะมันก็จะจืด ซึ่งตรงนี้มันก็เป็น <coughs> เป็นธรรมชาติธรรมดา นะที่มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป มันมันไม่คงที่มันไม่คงตัว นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ได้เรียนรู้นะเรียนรู้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะแล้วมันก็แปรเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นตรงนี้จะทำให้ จิตใจของเราเนี่ยนะมันอยู่ในสภาพที่เป็นปกตินะบ่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นการกินการเคี้ยวการดื่ม นะหรือการที่การเห็นการได้ยิน นะเราเห็นด้วยสติด้วยปัญญาได้ยินด้วยสติด้วยปัญญาใจก็เป็นปกติ เป็นปกติเฉยๆแต่เฉยๆไม่ได้เฉยเมยนะ ไม่ได้เฉยแบบซื่อบื้อไม่รู้เรื่องรู้ราวเฉยแบบตื่นรู้ แล้วเห็นว่าอะไรเหมาะอะไรควร เช่นอาหารการกินเนี่ยมันอร่อยแต่เราก็รู้ประมาณในการบริโภคไม่ใช่ว่าอร่อยแล้วก็รีบกินใหญ่เลยจนในที่สุดมันจุกมันอัดแน่น อันนั้นคือหลงไปละเรากินด้วยความหลงเราไม่ได้กินด้วยสติ นะหรือบางทีเราไปเห็นภาพสวยๆได้ยินเสียงเพลงเพราะๆเนี่ยถ้าเราไม่มีสติเท่าทันเราก็จะเพลินเราจะหลงไปเราจะลืมตัวไป นะเรียกว่าใจมัน จมไปกับเสียงเพลงจมไปกับรูปภาพภาพยนตร์เรียกว่าจมไปเลยลืมตัวไปเลย นะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยพอเราลืมตัวไปเนี่ย <coughs> เสียงเพลงก็ดีภาพยนตร์ก็ดี มันก็มีบทเศร้าบทโศกบทหัวเราะนะใจเราก็จะเป็นไปตามนั้นนะซึ่งลักษณะแบบนี้ก็คือทำให้เราลืมตัวไป เพราะฉะนั้น <coughs> ตรงนี้เนี่ยถ้าเรามีสตินะ มีสติสัมปชัญญะเราก็จะดูจะเห็นสิ่งต่างๆเป็นปกติ นะก็ รับรู้นะเสียงรับรู้ภาพรับรู้รสนะสัมผัสต่างๆนะด้วยใจที่เป็นปกติ นะแล้วก็ ไม่หลงไปกับสิ่งเหล่านี้นะซึ่งตรงนี้เป็นเป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้สัมผัสกับความเป็นปกติบ่อยๆ แล้วอันนี้คือเป็นธรรมชาตินะธรรมชาติเดิมแท้ของจิตใจเรา นะซึ่งตรงนี้เนี่ย มันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยไม่เอ่อเหน็ดเหนื่อยนะไปกับ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะเรียกว่าเราได้สัมผัสกับความเป็นปกติบ่อยๆใจมันก็ได้พักได้ผ่อน นะไม่เหน็ดเหนื่อยนะไปกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ นะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะมันก็เป็นสภาพของธรรมชาตินะที่มีอยู่ นะอยู่แล้วมีอยู่แล้วในใจของเรา นะซึ่งตรงนี้เนี่ย <coughs> ถือว่าเป็น เป็นหลักเป็นที่พักเป็นบ้านนะที่แท้จริงนะที่จะให้เราได้พักผ่อนได้ เพราะฉะนั้น <coughs> ในการ มีชีวิตนะอยู่ในโลกนะถ้าเราไม่มีสติสัมปชัญญะ นะที่แยบคายพอเพียง ชีวิตของเราก็จะ <coughs> สับสนวุ่นวาย หนักอกหนักใจ มีความขัดแย้ง นะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นปัญหานะกับจิตใจ เป็นปัญหากับร่างกายได้ อย่างเราจะเห็นว่า <coughs> คนที่ไม่เข้าใจความจริงของชีวิตเนี่ยเขาก็จะกะเกณฑ์ให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็จะเกิดความเครียดเกิดความวิตกกังวล นะซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เกิดเป็น โรคประสาทได้นะแล้วก็อาจจะส่งผลต่อร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วยนะซึ่งปัจจุบันนี้ โรคที่เกิดจากทางด้านจิตใจนะมีมากพอสมควร นะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่ค่อยรู้จักกัน เราก็ไปกินยาเราก็ไปหาหมอนะบางทีหมอตรวจแล้วก็ไม่ไม่เห็นมันเป็นโรคอะไรเลย นะแต่พอได้คุยกันได้ระบาย ได้พูดออกไปสบายใจขึ้นเนี่ยมันก็หายได้ นะซึ่งตรงนี้ก็เป็นผลจากการที่ เราไม่รู้เท่าทันกลไก นะหรือว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่เรามา <coughs> ฝึกเจริญสติเนี่ย ก็เพื่อที่จะให้มีเครื่องมือนะในการที่จะไปดูแลจิตใจของตัวเอง นะสติสัมปชัญญะเนี่ยจึงเป็นผู้คุ้มครองนะหรือว่าเป็นตัวที่จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยปกตินะ คืนสู่ความเป็นธรรมชาติได้ง่าย แล้วก็ <coughs> ไม่หลงนะไปกับความคิดปรุงแต่ง ไม่หลงไปกับอารมณ์นะที่มันมีการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นผู้ที่ฝึกเจริญสติเนี่ยนะก็จะทำให้เป็นชีวิตนะที่เป็นปกติสุข นะเรียกว่าชีวิตก็จะดีขึ้นทุกๆวัน นะแล้วก็จะมีเครื่องคุ้มครองนะมีที่พักนะสำหรับตัวเอง เป็นชีวิตที่กลมกลืนนะกับความความจริง ชีวิตที่กลมกลืนกับธรรมชาตินะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นมี มีสันติสุขนะแล้วก็มีสันติภาพเกิดขึ้น ถ้าคนเราในจิตใจมีสันติสุขมีสันติภาพแล้ว มันก็จะเผื่อแผ่นะไปถึงคนใกล้เคียง ไปถึงครอบครัว ไปถึงสังคม ไปถึงโลก นะโลกก็สงบร่มเย็น ปัญหาความวุ่นวายของโลกปัจจุบันหรือสังคมปัจจุบันเนี่ยเกิดจากการที่เราไม่รู้จุดนี้ นะเราไม่รู้ ความเป็นปกติสุขในใจ เราก็เลยวิ่งหา นะวัตถุสิ่งของบุคคล นะที่จะมาชดเชยมาเติมเต็ม นะซึ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านี้มันไม่สามารถที่จะมามาเติมเต็มได้ นะยกเว้นแต่ว่าเราจะกลับมา สู่ใจของเราใช้สติสัมปชัญญะมาดูสิ่งที่มันมีอยู่แล้ว คือความเป็นปกติของใจเนี่ยมันเป็นความอิ่มความเต็มอยู่แล้ว แต่เพราะความที่เราไม่รู้นี่เอง เราก็เลย ไปวิ่งหาข้างนอกนะก็เลยวุ่นวายกันไปหมด นะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ น่าเสียดายนะในเมืองไทยเราเนี่ยเป็นเมืองพุทธมีพระพุทธศาสนา นะเรียกว่าเป็นมรดก ธรรมทีเดียวเป็นมรดกทางปัญญา นะแต่ว่าเราไม่ค่อยได้เอามาใช้กัน นะเราไปติดกับเรื่องพิธีรีตองเราไปติดกับเรื่องไสยศาสตร์ นะเราไปติดเรื่องกับความเชื่อความขลังความศักดิ์สิทธิ์มากมาย นะซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ เกิดความสับสนวุ่นวาย นะไปวิ่งหาวัตถุข้างนอกไปหาความสุขจากข้างนอก นะไปหาสิ่งที่มาเติมเต็มจากข้างนอกมันก็หาไม่เจอ นะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ย การที่เรามาวัดป่าสุกโตเนี่ยก็ถือว่าเป็น เป็นโชคดีของพวกเรานะที่ได้มาเรียนรู้เรื่องพวกนี้ นะแล้วก็ได้สัมผัสถ้าเราได้ฝึกได้ปฏิบัตินะ ก็จะจะได้สัมผัสกับสิ่งเหล่านี้ นะซึ่งตรงนี้เป็นความสุขที่มีอยู่แล้วนะเป็นความสุขประณีตที่มีอยู่แล้วถ้าเรามีตรงนี้เราก็สามารถที่จะ เผื่อแผ่ไปถึงคนอื่นได้นะด้วย กิริยาอาการคำพูดนะหรือสิ่งที่เราแสดงหรือประพฤติเนี่ยมันจะมันจะแสดงออกไปโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจที่จะแสดง ความสงบเย็นที่มีอยู่ในใจเนี่ยมันจะเผื่อแผ่ไปกับคนใกล้เคียง นะไปกับสังคม นะไปกับครอบครัวนะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ และก็เป็นสิ่งที่น่าจะช่วยทำให้สังคมเนี่ยมีความสงบสุข นะการแก้ไขความวุ่นวายของสังคมปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเราไม่กลับมาจุดนี้ ไม่น่าจะเกิดความสงบสุข นะถ้าไปใช้ความคิดใช้ความขัดแย้ง นะใช้กฎหมายใช้อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ช่วยบรรเทาได้ชั่วคราว แต่การแก้ปัญหาที่แท้จริงมันอยู่ตรงนี้ นะก็คือการที่เรากลับมาสัมผัสกับความเป็นปกติสุขของใจ นะถ้าทุกคนทำได้หรือส่วนใหญ่ทำได้เนี่ยก็เชื่อว่าสังคมเนี่ยน่าจะมีสันติสุขสันติภาพ นะแล้วก็เป็นสังคมที่น่าอยู่นะมากกว่าที่ เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ที่มีความสับสนวุ่นวาย นะวุ่นวายมากมายทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมือง นะซึ่งเป็นเรื่องที่ น่าเสียดายเหมือนกันนะว่าเราไม่ได้เอา มรดกธรรมสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ค้นพบไว้นะเมื่อ สองพันหกร้อย ปีที่แล้วมาใช้กัน นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะก็ขอให้พวกเราเนี่ยที่อยู่วัดป่าสุกโตเนี่ยได้อาศัยโอกาส อาศัยสภาพแวดล้อม นะของความสงบสงัด ความเป็นกัลยาณมิตร สิ่งเอื้ออำนวยประโยชน์ต่างๆเนี่ยสนับสนุนเนาะให้พวกเรานะได้มาฝึกฝนอบรมตัวเราเอง นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเจริญสติตามแนวสติปัฏฐานสี่นะที่เราได้สาธยายมนต์กันไปเมื่อสักครู่นี้ นะโดยเฉพาะหมวดกายอันนี้ถือว่าเป็นหมวดเบื้องต้นเลย นะ รู้ มีความรู้สึกตัวที่กายเคลื่อนไหวบ่อยๆ นะตรงนี้มันจะไปเห็นใจที่มันคิดมันนึก นะความคิดปรุงแต่งอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น นะเราก็จะเข้าใจความจริงนะของสิ่งเหล่านี้ เมื่อเห็นความจริงมันก็เกิดการปล่อยการวาง นะใจก็คืนสู่ความเป็นปกติ นะชีวิตก็กลมกลืนกับธรรมชาตินะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นโอกาสพิเศษนะที่พวกเราจะได้ใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะในการมาวัดป่าสุกโต หรือการมามีชีวิตนะอยู่ที่วัดป่าสุกโต ให้เป็นชีวิตที่กลมกลืนกับธรรมชาติ นะอันนี้ก็จะทำให้เกิดสันติสุขสันติภาพกับตัวเราเองกับสังคมที่เราอยู่ กับโลกต่อไปนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อยากจะฝากให้พิจารณาในเช้าวันนี้นะ ในท้ายที่สุดนี้นะก็ขออ้างอิงเอาคุณของพระศรีรัตนตรัย นะก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธก็คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็คือสติสัมปชัญญะที่มีอยู่ในตัวเรา พระธรรมคือสัจธรรมความจริง นะที่แสดงอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน นะอาศัยสติสัมปชัญญะที่มีเราดูลงไป พระสงฆ์นะก็คือการประพฤติปฏิบัติการเจริญสติ นะการเจริญปัญญา ด้วยความเพียรความพยายามความอดทนความตั้งใจของทุกท่าน นะขอให้เป็นพลวปัจจัยหนุนนำให้ทุกท่าน นะได้มีชีวิตที่กลมกลืนกับธรรมชาติสัมผัสกับความเป็นปกติ ทุกเมื่อเชื่อวัน โดยทั่วหน้ากันเทินเจริญพร